นักแสดงสาวเกี่ยวก้อย เซเยส แฟนไฮโซเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในวันเกิด รักสุกงอมอีกหนึ่งคู่ค่ะ สำหรับเกี่ยวก้อยขวัญกวิน ธำรงรัฐเศรษฐ์ นักแสดงสาวช่องเจ็ด ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอ สาวเกี่ยวก้อยได้เผยข่าวดีครั้งใหญ่ ถูกแฟนไฮโซโยทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันมา สี่ ปีโดยสาวเกี่ยวก้อยก็ได้พรั่งพรูความในใจถึงวันสุดวิเศษนี้ว่า And I said yes ขอบคุณนะคะที่ดูแลกันมาตลอด สี่ ปี ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจจับมือ ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน ทั้งทุกข์ทั้งสุข ขอบคุณที่วันนี้ที่รักเลือกจะใช้ชีวิตในอนาคตร่วมกัน วันนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาโมเมนต์นี้ เขินมาก น้ำตาพรั่งพรู ขอบคุณที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในปีนี้เลยนะ สัญญาว่าต่อไปนี้จะฝึกทำกับข้าวนะคะ Love you แฮชแท็ก ไม่มีช่างภาพตั้งกล้องถ่ายเองไปเลย ขอบคุณพี่ๆพนักงานที่ร้านด้วยนะคะ ก้อยโยโปรดักชั่น ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับ ต่างร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวเป็นจำนวนมาก dramanews ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย